สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ฮอกไกโดครับ เบื้องต้นเราก็ขออนุญาตเตรียมความพร้อมก่อนนะครับผม อาจจะต้องเดินทางบนพื้นผิวถนนที่มีความลื่นนะครับ เนื่องจากเกล็ดน้ำแข็งหรือหิมะนั่นเองครับ และสถานที่แรกที่เราจะพาไปคือ Hill of Buddha
ได้อยู่ได้อยู่
โมอีก็อยู่ข้างหลัง
เช้าหิมะก็ตกซะแล้ว ข้ามเลย
ข้างหลัง
ไหนอ่ะ เดินไปไหนอ่ะ
ไปทางนี้ไง
อ๋อ
รับไม่ได้เหรอ
ไม่จะข้ามฝั่งนู้นไปข้ามฝั่งนู้นแทนไม่ได้ไง
ก็ไปเสียกัน
นี่เราใส่ที่กันลื่น ไหนบอกไม่มีหิมะไง
ได้แค่แบบ
อ๋อ
เออาร์
หิมะตกตอนเช้าครับผม แต่วันนี้เราก็มาในสภาพแบบนี้ <laughs>
เริ่มละลาย
มันตกมาเสริมแล้วเนี่ย หิมะลงประปรายนะครับผม ดูจากแว่นที่เปลี่ยนสีวันนี้น่าจะมี UV เยอะนะเห็นอย่างเงี้ย
ไม่ว่าเพื่อนๆจะมาจากสถานีไหนนะครับ ก็ให้มาลงที่สถานีมาโกะมานาอิ Station นะครับ แล้วก็มาต่อรถ shuttle bus ไป Hill of Buddha ครับ
ได้ไหม อ๋อไป
คิดว่าใส่หิมะเนี่ย เดี๋ยวจบเปล่าอ่ะนี่คือตู้แลกเงิน เดี๋ยวต้องแลกเงิน
อ่าได้เขาไอโนละ บ๊ายบายน่าจะไปชายแดน และนี่ก็เป็นสถานที่ สำคัญทางพุทธศาสนา
ก็คือเขาจะมีพระใหญ่แต่เนี่ยก็คือสุสาน
อะไรนะ
ที่เนี่ยคือสุสาน
ที่นี่คือสุสานนะครับผม
เป็นป่าช้า
เป็นป่าช้าด้วยนะครับ
ที่มีพระใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย
พระใหญ่
ก็อย่ากลับดึก
อย่ากลับดึก ไหน ยี่เดส นี่ครับตรงนี้เป็นพระใหญ่ ดิน
ข้างบนก็เหมือนเด็กเนาะ
สวยงามมากครับวันนี้ นี่เป็นน้ำมันตะเกียงหรือเปล่า ก็จะมีหิมะโปรยปลายมานิดหนึ่ง นะครับ มีเขียนไว้ด้วยนะ เดินไป เฮ้ย พ็อกเก็ตมาได้นะ รอดเหรอ อันนี้เราออกมาจาก Hill of Buddha ไปตรงนู้นเลย เดินไปถึงแล้วนิดเดียว
นี่ไงตรงนี้
เนี่ย
ก็เป็นสุสาน
เหมือนสโตนเลยนะ สโตนอังกฤษอะ เป็นอีกที่สถานที่หนึ่งที่สวยมากๆนะครับ กวางไหม เดินได้จากข้างบนเลยปะ ถ่ายข้างล่างข้างบน
ว่าเขาเหยียบเนี่ย ขอโทษ
ทุกอย่างขาวโพลน It's so ขาวโพลน เดินขึ้นได้เหรอ
ไม่ได้
ได้บอกนี้ก็บอกเลย
สำหรับขากลับนะครับ ซ้ายมือของรูปปั้น
ไป
เดินมาให้สุดทางจะมีอาคารอยู่นะครับ ก็ให้มารอรถรับเรากลับไปที่สถานีมาโกะมานาอินะครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ คิดผิดคิดใหม่
แต่เช่าไปตัวละ 1,000 กว่าบาท
ไปรอ
แพงมาก
เข้ามาเลยเหรอ
เช่ามาตัวละ1,000 กว่าบาทเขาบอกว่าที่นี่ซื้อมาเป็นพันเลยนะ
รังแคหล่นเต็มฟ้าเต็มฟ้าเลย
และสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้ต่อก็คือซัปโปโรโดมครับ
มาโทรหาสุภโชคกัน นี่
ไม่เห็นมีรูปสุภโชค
ยังนี่อัง เปโตวิก
เพชรวิ
ชินจิโอโนะ
จินจิเห็น มีแต่นั้นญี่ปุ่น
สุภโชคไปไหนล่ะ
<laughs> นักบอลญี่ปุ่น
เช็คตังค์เช็คตังค์
เห็นแต่เสื้อนักบอล
นี่คือที่จอดรถแท็กซี่ โอ้หิมะตกปล่อยๆที่ซัปโปโรนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่ ซัปโปโรโดมนะครับผม บรรยากาศ พื้นนี่เป็นวุ้นเลยครับเป็นเบียร์วุ้นแล้ว แล้วมันจะมีทั้งลื่นทั้งไม่ลื่นนะครับ ซัปโปโร ซัปโปโร12 ซัปโปโร ซัปโปโร โกโก้ โอ้โหหิมะก็ยังตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ถึงตอนนี้มี แสงแดดนิดหน่อย นี่เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮิว อะไรให้หน่อย เดินได้อยู่ไม่ได้หรอก คิดว่าข้างบนนั่น แสงอาทิตย์ส่อง
วันนี้ได้แช่น้ำแล้ว เห็นไหมคะ
ไงซัปโปโรโดม นี่เป็นสี่แยกซัปโปโรโดมนะครับ ถ่ายต้องเรียกข้ามดีกว่า โดมทัวร์โอเคโดมทัวร์ โดมจะเงียบๆหน่อยนะเพราะไม่มีแข่งบอลตรงนี้
อืม ไม่แดดอะว่าเพราะเราอยู่หน้า
ปกติแล้วตอนนี้เป็นตั๋วฝั่ง ticket นะครับซึ่งแต่วันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีเลย <laughs> แค่จะปิดเลยครับ
ไม่มีคนเลย
นี่น่าจะเป็นปิดเลยนะครับผม นี่จะเป็นเป่าสากเลยครับ เข้าไม่ได้เลยช็อปไม่เปิด นี่เข้าไปนะ
ปิดไง
หรือเปล่า Hi. Can we walk around? No. Just observation. Okay. Also ticket
วันนี้เรา ไม่ใช่ไทย
for today, right? Okay. เราได้ตั๋วแค่ observe ดูรอบๆใช่ไหม observe มันเหมือนเบียร์ป่ะ ที่มีไกด์กับไม่มีไกด์ ใช่ไป400
อ๋อ sorry ไม่เป็น
โอเค A ticket. โอเค thank you.
Thank you.
เรามาเองเลยนะครับเนี่ย นี่ this way. Left top observe. Okay, yes. <laughs> We need for
Three.
สั่งโอเคสั่งไก่โอเคสั่งไก่ thank you. ถึงเราจะตอบเราถึงเราจะถามภาษาอังกฤษไปยังไงเราก็ได้คำตอบมาภาษาญี่ปุ่นอยู่ดี <laughs> อืม นี่ อ่า อ่า ซัปโปโรโด ซัปโปโรโด อ้ายมีกีฬาเด็กคนนี้ โอ้ยเชี่ยสูงว่ะ
น่ากลัวที่สุด
นี่เป็นที่นั่ง VIP นะครับ Staff Only เอาไว้วิเคราะห์เกมหรือเปล่า นักข่าวอะไรพวกนี้เปล่า เฮ้ย เราขึ้นไปสูงสุดได้ เบอร์ข้างบน แล้วเราได้เขาเห็นอยู่ แลกเหรียญ จำไว้ว่าเครื่องนี้คือเครื่องแลกเหรียญ ใช่ไหมคะ Official S ไป เอาจ่ายแล้ว 400 520จ่ายแล้ว ticket ไหน
คือ ticket
Thank you.
Thank you. นี่ไงช็อป อ๋อ ตอนนี้เป็นส่วนของแฟนบอลเข้าสนาม โอ้ย ขึ้นไปอีก นึกว่าเราจะต้องเดินซะแล้ว ว้าว เสียดายครับวันนี้มาไม่เจอแข่งกีฬา เป็นกีฬาเด็กไป ว้าว ขอดูนี่ก่อน ใช้สำหรับแข่งรักบี้ ฟุตบอล soccer กับ เบสบอล ว้าว
เอาเว้ย เกิดลงไปอีกข้างหนึ่ง
ก็อ๋อ there. Can I go here?
はいけないんですけど。
Okay, thank you. Thank you.
ไปอยู่ทางนี้ได้ไหม ไปเขาไม่อยู่
ได้ได้ได้
ไปคนเดียวนะ
This one?
กดค่ะ
อ๋อไม่ no, no, just stop here. Okay. อ๋อ
ถ่ายรูปไหมถ่ายให้
อะเด็ก นี่ปล่องปล่องตรงซัปโปโร เราจะเห็นวิวรอบๆเมือง โอ้นั่นมันทุ่งนาใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะ ปล่องนี้มันอยู่ตรงปล่องนี้เนี่ย สวยมากๆเลยครับผม อ้าวลงชั้น2แล้วนี่ Thank you.
เออ
高等支援学校 B チームの皆様は C コート
อันนี้คืออะไร
C コートまでご移動ください。
ที่ระบายอากาศ นี่ไงขยายได้ นี่ เจ๋งเลย
ฝนตกหนัก
ลมก็ไม่มีด้วย เรียบร้อยครับผม เราไปชั้นไหนนะ
One 2 3 4 ไม่แน่ใจอีกวันนี้
นี่เป็นสนามซ้อม Soccer Training Field รอข้างในก็ได้ ว้าว ว้าว สนามหญ้าสีขาวๆนี่ มันสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกเข้าไปในประตูนั้นได้นะครับ บายบายซัปโปโร
Go ซัปโปโรยังไม่ bye bye ยังอยู่ต่อหลายวัน เอ้ย3 วัน
ขึ้นหรือลงลงหรือขึ้น Let's go it down. รู้สึกว่าหิมะตกหนักขึ้นนะครับ ผมซับแพ้อีกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูมาถึงณตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปต่อไป สวัสดีครับ